ธุรกิจติดดาว
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกันเช่นเคยทุกๆวันศุกร์แบบนี้ในเวลาบ่าย 2 โมงครึ่งกับดิฉันสุภดาวิจักรชัยวงศ์และรายการธุรกิจติดดาวค่ะสำหรับช่วงแรกของรายการวันนี้นะคะคุณพรหมเมธสิริสุขวัฒนานนท์จะไปติดดาวให้กับห้างหุ้นส่วนจำกัดเลี้ยงเส่งเฮงฮวดผู้ผลิตซีอิ๊วและเครื่องปรุงรสตามกรรมวิธีการหมักแบบธรรมชาติตำรับจีนโบราณค่ะเป็นซีอิ๊วสูตรที่ได้รับการถ่ายทอดสืบต่อกันมาจากรุ่นสู่รุ่นจนปัจจุบันซีอิ๊วของที่นี่ได้ถูกพัฒนาให้เป็นซีอิ๊วสูตรจีนโบราณที่มีเอกลักษณ์ด้านการผลิตได้มาตรฐานการส่งออกระดับสากลค่ะไปดูกรรมวิธีการผลิตซีอิ๊วสูตรโบราณตราสิงห์บินสินค้าโอท็อปขึ้นชื่อของจังหวัดราชบุรีในอำเภอดำเนินสะดวกกันก่อนค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมช่วงธุรกิจติดดาววันนี้นะครับผมอยู่ที่อำเภอดำเนินสะดวกจังหวัดราชบุรีครับและอยู่ที่นี่ครับห้างหุ้นส่วนจำกัดเลี้ยงเส่งเฮงฮวดนะครับโรงงานผลิตซีอิ๊วสูตรโบราณตราสิงห์บินครับและตอนนี้ผมอยู่กับคุณคมสันนะครับสวัสดีครับ
ครับผมครับสวัสดีครับ
คุณคมสันเป็นทายาทรุ่นที่3แล้วของกิจการนี้
ใช่ครับใช่ครับ
นี่ก็คือโรงงานผลิตซีอิ๊วสูตรโบราณ
สูตรโบราณครับ 100%ครับ
อ๋อ ครับผมและตอนนี้เราอยู่ท่ามกลางการ
เขาเรียกว่าลานหมักครับ
อ๋อลานหมักเลยนะครับ
ใช่ครับใช่ครับ
ก่อนอื่นเลยครับคุณคมสันผมอาจจะถามก่อนเลยว่า พอบอกว่าเป็นซีอิ๊วสูตรโบราณเนี่ยครับมันต่างจากซีอิ๊วสูตรปกติยังไงครับ
อย่างแรกเลยที่เราเห็นเนี่ยครับในลึกก็คือในเรื่องของกระบวนการหมัก
อืมครับ
วิธีการเนี่ยจะแตกต่างกับซีอิ๊วปัจจุบันแล้วก็แตกต่างจากพวกกลุ่มพวกซอสปรุงรสเพราะว่าซีอิ๊วแบบโบราณเนี่ยจะต้องหมักวิธีธรรมชาติ 100%
ครับ
อาศัยธรรมชาติอาศัยสิ่งแวดล้อมช่วยในกระบวนการหมัก
มันหมักด้วยวิธีธรรมชาติเนี่ยรสชาติมันจะ แตกต่างจากซีอิ๊วสูตรปกติยังไงครับ
เขาต้องบอกว่ามันจะเป็นเอกลักษณ์เฉพาะเลยครับ
อืม
วัตถุดิบขั้นต้นที่เราใช้เนี่ยเราใช้อย่างเกลือเงี้ยเราก็เน้นเป็นเกลือทะเล 100% นะครับ
อืมครับ
แป้งที่ใช้เราไม่ใช่แป้งสาลีเพราะว่าจะมีคนที่แพ้เรื่องของกลูเตน
อา
ครับเราจะใช้แป้งข้าวเจ้า
ครับผม
ข้าวเจ้าไทยเนี่ยนะฮะเพราะว่าคนไทยเหมาะกับข้าวเจ้าที่สุดแล้วคือด้วยวัตถุดิบที่แตกต่างกันตรงนี้เนี่ยทำให้กลิ่นรสแล้วก็รสชาติที่ได้เนี่ยมันกลมกล่อมแล้วก็แตกต่างไม่เหมือนใคร
อือฮึ พอพูดว่าสูตรโบราณเนี่ยครับ
ครับ
เราทางตราสิงห์บินซีอิ๊วสูตรโบราณตราสิงห์บินเนี่ยได้สูตรมาจากที่ไหนยังไงครับ
ตรงนี้เนี่ยเป็นภูมิปัญญาเลยครับแล้วก็เป็นมรดกตกทอดจากรุ่นอากงอาม่าสมัยก่อนอากงอาม่าเนี่ยอพยพมาจากเมืองจีนของเราเป็นจีนแต้จิ๋ว
อืม ครับ ครับ
ทีนี้เนี่ยคนจีนในยุคนั้นเนี่ยเขาจะมีความรู้ความสามารถด้านการทำซีอิ๊วบริโภคในครัวเรือนอยู่แล้ว
อืม
ทีนี้อากงอาม่าเนี่ยก็ทำเป็นช่วงแรกเนี่ยก็ทำบริโภคกันในครัวเรือนแล้วก็แจกเพื่อนบ้านบ้างอะไรบ้างแล้วก็กลายเป็นว่าเป็นที่ถูกใจของเพื่อนบ้าน
ครับ
แล้วก็เริ่มมีคนมาถามหาขอซื้อขออะไรอย่างเงี้ยฮะ
อืม
ก็เลยค่อยๆแปรรูปจากธุรกิจในครอบครัวเล็กๆเนี่ยฮะกลายมาเป็นโรงงานย่อมๆก่อน
ครับ ทีนี้อาจจะเห็นผมมีใส่ชุดแปลกๆมีการคลุมหัวเนี่ยก็คือเพื่อให้กระบวนการต้องสะอาด
ฮะ ของเราต้องบอกงี้ครับว่า ของเราเนี่ยภาพคนสมัยก่อนเขาจะมองว่า เวลาเราทำอะไรที่เป็นโบราณเนี่ยความปลอดภัยจากสารเคมีสารปนเปื้อนเนี่ยค่อนข้างมีอยู่แล้วก็คือไม่ค่อยห่วงแต่สิ่งที่ห่วงตามมาก็คือแล้วความสะอาดล่ะ
ครับ ครับ อืม
ถูกสุขอนามัยไหมทานแล้วมันจะปลอดภัยไหมจะท้องเสียไหม
อืม
ตรงนี้เรามาลบภาพตรงนั้นครับคือเราบอกเรากรรมวิธีเราโบราณ
ครับ
แต่การควบคุมหรือมาตรฐานการผลิตความปลอดภัยสำหรับผู้บริโภคเนี่ยเราระดับสากลคือของผมทำระบบเรื่องของ
อืม
ISO 22000 HACCP หรือที่เรียก HACCP GMP Codex GMP อย.
อืม เรียกว่ามีมาตรฐานครบ
ทุกตัวครับคือสินค้าเราส่งขายทั่วโลก
อืม อ
ไปต่างปืระเทศครับ
ม เอาละครับตอนนี้เราก็รู้ที่มาที่ไปของซีอิ๊วสูตรโบราณตราสิงห์บินกันแล้วนะครับ เดี๋ยวช่วงหน้าครับห้ามพลาดเลยฮะผมจะพาไปดูกรรมวิธีการผลิตซีอิ๊วสูตรโบราณนะครับว่าเขาทำกันยังไงนะครับที่สำคัญครับต้องชิมครับว่ารสชาติจะเด็ดขนาดไหนครับ
ธุรกิจติดดาว
เอาละครับคุณผู้ชมช่วงที่2ของธุรกิจติดดาวครับตอนนี้ผมอยู่ที่ลานหมักซีอิ๊วสูตรโบราณนะครับตราสิงห์บินครับเห็นอย่างนี้ไม่ได้จะมาพายเรือนะครับแต่ว่า เราจะมาทำอะไรกับซีอิ๊วสูตรโบราณอยากให้คุณคมสันเล่าให้ฟังนิดนึงครับตรงนี้เราจะต้องทำอะไรกันนะครับ
ครับ ขั้นตอนนี้คือขั้นตอนของเรื่องของการหมักนะครับแล้วก็จะเป็นการกวนเพื่อไล่แก๊สที่อยู่ภายในนะครับออกคือในระหว่างการที่เราหมักมาเนี่ยช่วงเวลาการหมักเนี่ยซีอิ๊วเกรดของเราเลยอย่างดีเนี่ยจะหมักมาสักปีหนึ่ง
อืม นะ อืม
ทีนี้เนี่ยในระหว่างขั้นตอนที่หมักไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะต้องมีการกวนเพื่อไล่แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยออก
ครับ อ๋อ
เพราะมิฉะนั้นเนี่ยมันจะทำให้กลิ่นรสเนี่ยเปลี่ยนไป
พอหลังจากที่พอหมักตรงนี้เสร็จแล้วเนี่ยมันเป็นยังไงต่อครับ
เราต้องมีการกรองนะครับแยกเอาถั่วเหลืองกับน้ำที่เราได้ตรงนี้ครับออกจากกันเพื่อเอาน้ำที่ได้ตรงนี้เนี่ยเป็นน้ำซอสดิบไปผ่านกระบวนการพาสเจอร์ไรซ์ฆ่าเชื้อให้เป็นน้ำซีอิ๊วสุก
ครับ อืม ครับ อืม ครับ
ก่อนที่จะบรรจุต่อนะครับ
กลิ่นหอมมากนะครับผมว่า มันต้องมีไปลองซะหน่อยว่ารสชาติจะกลมกล่อมยังไง
ได้ครับ
ดีไหมครับ
ได้ครับ
ครับผมเดี๋ยวตามผมไปเลยครับเอาละครับคุณผู้ชมเมื่อสักครู่ผมถือไม้พายคราวนี้ผมถือส้อมครับ ช่วงที่ผมชอบที่สุดครับก็คือการชิมครับคุณคมสันเริ่มจากสูตรโบราณก่อนแล้วกันนะครับ
ครับ สูตรโบราณกันครับซีอิ๊วดำเค็มครับ
รสชาติมันจะ กลมกล่อมกว่า นี่เดี๋ยวต้องลอง
ซีอิ๊วขาว
ซีอิ๊วขาวครับ
ครับ
รสชาติก็จะ เบาบางกว่านี้นิดนึง
ใช่ครับ
ครับนอกจากที่จะได้รางวัล OTOP มาแล้วเนี่ยผมทราบมาว่าทางห้างหุ้นส่วนจำกัดเหลียงเซ็งเฮงฮวดเนี่ยได้เข้าประกวดและได้รับรางวัลชมเชยจากการประกวดสุดยอด SME แห่งชาติของทางสสวด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อยากให้คุณคมสันเล่าให้ฟังนิดนึงครับว่ามันเป็นมาเป็นไปยังไงครับ
คือตอนแรกครับกิจกรรมนี้เนี่ยเราได้รับทราบข่าวสารจากการที่เราไปออกงาน SME Expo
ครับ
2012 ปีที่ผ่านมาครับแล้วทีนี้ทางหน่วยงานของสสวเนี่ยได้เข้ามาเยี่ยมชมบูธเรา
อืม ครับ
แล้วก็มองว่าโอเคเป็นบูธที่น่าสนใจสินค้ามีความน่าสนใจ
อืม
เราก็จึงเชิญให้เราเนี่ยเข้าไปร่วมกิจกรรมนี้
อย่างนี้ถ้าเกิดอยากจะถามคุณคมสันครับว่าประโยชน์ที่ได้จากการเข้าประกวดกับรางวัลนี้ครับเป็นยังไงบ้างครับ
ครับ สิ่งแรกเลยที่ผมได้แน่ๆก็คือได้ประสบการณ์ในเรื่องของการตรวจสอบธุรกิจตัวเอง
ได้ตรวจสอบธุรกิจตัวเองว่าอ๋อ
คือ ใช่ครับคือในมุมมองของเราเรามองว่าสิ่งที่เราทำอยู่เนี่ยอาจจะดีแล้ว
ครับ
แต่เราต้องให้สายตาในมุมมองของคนอื่นเนี่ยมองเป็นผู้พิจารณาว่า ธุรกิจเราการดำเนินกิจการของเราเนี่ยมันสมบูรณ์แบบหรือยังสิ่งที่สองที่ตามมาก็คือพอเรารู้ว่าผลจากการตรวจเป็นอย่างไรเนี่ย
อืม ครับ
เราได้นำมากลับมาปรับปรุงและพัฒนาเพิ่มขึ้นไปอีก
อืม
ฮะอันนี้คือประโยชน์หลักๆเลยที่ได้2อย่าง
เห็นทราบมาว่ามีการพัฒนาผลิตภัณฑ์เพิ่มด้วย
มีครับตัวที่สร้างสีสันแล้วก็ทำให้แบรนด์ของเราเนี่ยเป็นที่รู้จักมากขึ้น
ครับ
ก็คือตัวไข่ซีอิ๊ว
ที่ผมเห็นทำอยู่ทางคันนี้ทางนั้นหรือเปล่า
ใช่ครับอันนี้ก็จะเป็นขั้นตอนของการทำไข่ซีอิ๊วนะครับเป็นอีก product หนึ่งที่เราต่อยอดขึ้นมาจากธุรกิจหลักที่เราทำคือทำซีอิ๊วแบบโบราณ
อืม ครับ
แต่เดิมเนี่ยคือมันจะมีวัตถุดิบตัวหนึ่งซึ่งก็คือตัวนี้ครับ
ตัวนี้นะครับ
ครับผมตัวนี้จะเป็นกากถั่วเหลืองเป็นกากสุกแล้ว
อ๋อกากสุกแล้ว
ที่ได้จากกระบวนการเอาซีอิ๊วแบบโบราณเนี่ยครับมา
ครับผม
ต้มฆ่าเชื้อเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราจะต้องกรองน้ำซีอิ๊วให้ใส
อ่า
พอเราได้น้ำซีอิ๊วใสเนี่ยซีอิ๊วใสเราจะถูกบรรจุขวดเพื่อจำหน่ายตัวนี้แต่ในอดีตเนี่ยก็คือจะเป็น by-product ตัวหนึ่ง
ครับ
ซึ่งเราก็ไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไรนะครับ
อืม
นี้เราก็มองว่าถ้าเราเอา by-product เนี้ยออกไปทิ้งสู่ข้างนอกไปสู่สิ่งแวดล้อมเนี่ย
ครับ
ย่อมต้องสร้างปัญหาแน่เพราะว่ามันจะมีความเค็มค่อนข้างสูง
เห็นอย่างนี้นะครับคุณผู้ชม มันต้องชิมกันหน่อยใช่ไหมครับ
ครับผม
เดี๋ยวผมขออนุญาตเลยนะครับ
ได้ครับได้ครับ
อืม ผมว่ามันมีรสชาติของ ตัวซีอิ๊วโบราณ
ใช่ครับก็จะซึมเข้าไปในเนื้อไข่เลยจะได้กลิ่นได้รสไปพร้อมกัน
อืม ต้องถือว่ารสชาติดีเนี่ยนะครับไข่ซีอิ๊วเนี่ยครับคุณคมสันครับพอมาถึงตรงนี้เนี่ยเห็นมามีทั้งซีอิ๊วสูตรโบราณแล้วก็ตัวไข่ซีอิ๊วเองเนี่ย
ครับ
ผลิตภัณฑ์แต่ละอย่างของทาง ซีอิ๊วสูตรโบราณตราสิงห์บินเนี่ยหาซื้อได้ที่ไหนบ้างครับ
ถ้าเกิด ในย่านของต่างจังหวัดเนี่ยโดยรอบราชบุรีนครปฐมเนี่ยจะ มีขายค่อนข้างเยอะอยู่แล้วนะครับส่วนในกรุงเทพเนี่ยอาจจะต้องโทรเข้ามาสอบถามกับทางโรงงานนิดหนึ่งเพราะว่าเราจะมีตัวแทนเป็นจุดๆไม่ได้กระจายขึ้นตามห้างสรรพสินค้านะครับหรือถ้าได้มาเที่ยวตลาดน้ำดำเนินตลาดน้ำอัมพวาแวะมาที่โรงงานเลยครับ
ครับ ครับ อืม ครับ อยู่ที่เส้นดำเนินสะดวกนี่เลย
มา ดำเนิ นสะดวกเลยครับเลยจากอัมพวามา10-11
ครับ
กิโลนะครับแล้วก็อยู่ใกล้ๆตลาดน้ำนี่เอง
อืม ครับผม
มาเยี่ยมชมโรงงานมาเลือกซื้อสินค้าจากเราได้นะครับ
อืม
มาดูแล้วก็ได้ความรู้เรื่องการทำซีอิ๊วแบบโบราณไปด้วย
นี่แหละครับคุณผู้ชม ซีอิ๊วสูตรโบราณตราสิงห์บินนะครับเริ่มต้นจากธุรกิจในครอบครัวต่อยอดมาเป็น SME ไทยครับ ถ้ายังไงแวะมาดำเนินสะดวกอย่าลืมมาเยี่ยมชมแล้วก็ซื้อฝากติดไม้ติดมือกลับไปนะครับ
สสว เชื่อมโยงนโยบายรัฐ เพื่อความสำเร็จของ SME อย่างยั่งยืน
ทางรายการขอติดดาวให้กับห้างหุ้นส่วนจำกัดเลี้ยงเส่งเฮงฮวด ผู้ผลิตซีอิ๊วซอสถั่วเหลือง และเครื่องปรุงรสอาหาร ด้วยกรรมวิธีการผลิตแบบจีนโบราณ ในมาตรฐานส่งออกค่ะ
ธุรกิจติดดาว